ผู้ใหญ่อย่าไปเลย อย่าทำพอได้อย่าร้อย รอว่า กูก็ดูตัวไหนเลยผู้ใหญ่อยู่เลย ทำรำไม่เกรงใจเลย มึงอยากก้าวมาในการดิดเนี่ยกูเห็นนะ เวลากูโยตาคุณมึงอยากก้าวมาในการดิดเนี่ยกูเห็น เป็นเรื่องมึงจำไหม ไปกลับได้แล้ว ไม่รู้ใครจัดจัวป่ามามาตุมวัด ข้าพเจ้าบูชาเป็นผู้ป่ามาเอง โอ้ เหตุผลไรลูกที่ต้องป่ามามาตุมวัดพอมาจะไว้แต่พระคุณเจ้าจะเต้นจตุปัจจัยที่พอไว้คอยกี้เป็นต้น ไม่เต็มบาท ในวัดเรานี่มีพระอยู่ทั้งหมด5 องค์ ต้องเลี้ยงม้าเป็น10 ตัวนี่มันไม่ไหว มันตันอาจารย์แรงตกวัดเรานี่ปลายังอยู่5 ตัวตึกม้าเป็น10 องค์ พอก้อยมาบนปลาไปเอาแต่ไอ้ไรวะ ปนโยกูบอกข้าวกันนู่นนี่ ทำจนจุน คนเราเราก็ความขี้คลานเป็นบ่อเกิดแห่งความอายนะ ความขี้คลานเป็นบ่อเกิดแห่งความลำบาก อยากขี้คลานลูกกะยันเปิบยันก็ไม่ติดันไปพลื้อที่โตก็เจตกิจดูดี จะเลยอันนี้ละคนโรคีพันมาเลยนั่ง กูมาแรกไม่วันเย็นนูกูป่าเนี่ยล่ามมาค่าย ป่ามา30 บอก เลือกกลับไป57ใช่ไม่ยอมเจอมาแต่เช้าเปรตไหน มากขึ้นว่าเจกูเป็น ดิบน้องบ้าเว้ยวะ กูปิงจ้องกืนเนี่ยกว่ายังดิบเลย ใกล้อยากนี่ก้องทำไมนี่ มันโจอิชิตันไม่ได้ อิชิตันเปิดออกมาเป็นเบน กูเปิดที่เป็นเบาหวานแหละ รู้ตอนได้เป็นเบนนักตี ก็ตั้มเพ้อไปได้อยากคราน ทำงานร้อยหน่วยต่อไปมึงคิดว่าได้อุ่นผลได้ใจ ใครร่มจาก อร่อยรวยขึ้นปลื้ออ๋อคุณเราไว้เจ๊งอย่าคิดมาก บริษัทใกล้ตูใกล้เตียน มึงแลว่าอ๋อไม่กี่บาทเต็มใกล้ได้ทุกวันนั่นลูกตัดนั่นมึงแลก็เจอไปจุดกันเป็นได้เต่าด้อยอะไรได้ แต่ร่มจากมันได้เต่าด้อยพอเราอยากใกล้ทำงานวัดเลยเราใกล้ในเซเว่นดู ข้องนี่พอเข้าเซเว่นอยากใกล้ได้เป็น พอเปิดตู้ปั๊บ
เซเว่นสวัสดีค่ะรับขนมจากเพิ่มไหมคะ กรุณาเก็บไม้กลัดไว้สะสมแต้มค่ะ ไม้กลัด10 อันแลกขนมค่อมได้2 ห่อนะคะ
ว้าว ตั้มปนั้นเลยว้าว เซเว่นนี่นาเก้า ใช่มึงจอบกับเซเว่น มันจัดเป็นระบบแล้วมันแรงปลอน ขนาดมาดันตู้ไปมันยังไหวเรื่องคืออะไรกันเจียนังกิดเอื้อนอยู่จึงไม่ได้ว่าเคย ให้ดังเดินยิ้มออกลบก้นหลวงเลย ซอยเซเว่นไว้ นี่ไม่ใจแรงกว่าโนวันนี้นะ ตำรวจบ้านเราปากใจเราอบรมไม่ให้แรงแบบเซเว่นและประชาชนรักทำใจจับต่อเลย ใช่เวลาตั้งด่านอย่ากี้วาดส่วนมากบ้านเรากี้แบงหน่อย พอตั้งด่านตรวจปั๊บ เด็กวัยรุ่นไปตึงจอดรถป่านนี้แล้วจะเก้รถได้เลยใช่ไหมรถ พอกูจริงแล้วกว่าแล้วจนยินอยู่ใช่ไหมรับที่ ก็ปฏิบัติหน้าที่ก็อย่าวาดกันเลย เนอะนายนี่ต้องแลกไอ้เหมือนเซเว่นต่อไป ไอ้เจ๊แยกตามด่านตรวจพอรถจอดปั๊บ
สวัสดีครับเจ้าหน้าที่ทางหลวงจังหวัดตรังยินดีต้อนรับครับ จะรับคดีเพิ่มไหมครับ
ใช่อ๋อก็เป็นการก็เรียกว่า แต่วมติดร่างกับเพื่อกูตื้อกว่ากูยอมติดกันนายแรงเพราะวันนั้น ยอมติดนู้ พอติดร่างปั๊บ ครบคำนวณกำหนดเดินออกจากร่างปั๊บก็มีแบบเซเว่น
โอกาสหน้าติดใหม่นะครับ ขอบคุณที่ใช้บริการรางจังหวัดตรังครับ
ยังเป็นนอทำได้เป็น รวยต่อไปนั่งเกี่ยวกู นี่กูต่อไปใกล้แนวลำ ใกล้แนวลำ มือเปิดบริษัทเจอหนูนุ้ยมาร์เก็ตติ้ง เหนียวหลามทุกกระบอกไม่ต้องปอกกินได้เลย พอลำกินเพราะไม่ใจจ้าง เราทำระบบลิปสติกอ่ะ เข้าใจไหมพอเรากินเรามุ่นตายตึงเหนียวหล่อวืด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  กินไม่หมดมุ่นวึบเหนียวรูปรอบ ปะ ทำไปบ้านเลยอ่ะ แต่มันโจอิชิตันได้ไหมมันยังเปลือ อิชิตันมีรหัสใต้ขวา เหนียวหลามมีรหัสใต้อุส หมายเลขแจ็คพอตอยู่ที่ใบกล้วยรองพอส ให้ท่านกอดกันสู่ระบบ NMS เหนียวหลามบริษัทหนูนุ้ยมาร์เก็ตติ้งทุกกระบอกเวลาปอกจะได้ลุ้นรางวัลรถเบนซ์ลุ้นว่าสุกหรือดิบ ซอยปีงแคบๆเดี๋ยวร้อย น่าจะนะ อย่าไปปรำหรอกทำงานที่ว่ามันพอแค้นได้ว่านั่นที่ ให้มันได้อื่นเร็วอื่นทำร้อยปล้นธนาคาร เพราะนั้นมันเป็นเวร เวลาเขาเข้าเวรเราอย่าปล้นเลย ปล้นเวลาเคยมาอยู่เวรดู การเราไปอุกปล้นของผู้อื่นนี่มันเป็นบาปลูก ถึงรวยก็รวยแบบไม่บายใจรวยแบบตุก เข้าใจไหมมันไม่ได้มาโดยความบริสุทธิ์ ฮะ ทีนี้มันไม่ได้ปะนั้นมันเป็นกรรม เพื่อพอนายนู่นนุยมันตกยิงตายไม่เจอกับพอผมเป็นนายเจือ เจอเปลือเจอเยือนครับ ก็เรียกว่าเยือน เชื่อเยือนกับได้เมียอยู่เมืองเพชรตกยิงปนก็เรียกว่าเยือนเมียเพชรเยือนเมียเพชร